สวัสดีค่ะ แก้วนะคะ จากช่อง lifestylehattaya70 ค่ะ วันนี้ก็มาทำ Thermage นะคะ ก็คืออยากจะยกกระชับหน้าให้ดูแบบเข้ารูปมากกว่าตอนนี้นะคะ แล้วพออายุเยอะอะหน้าแก้วก็คือจะคล้อยไปตามวัยนะคะ มีร่องแก้มที่แบบชัดขึ้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังแก้วทำ Thermage ออกมาแล้วจะเป็นยังไงคะ รอติดตามเลย
เป็นหลังจากที่ทำ Thermage นะคะไปครึ่งหน้าขวาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าผลทันทีประมาณ 30% เนาะจะดูจากด้านคิ้วได้เลยนะคะ ที่ด้านนี้ยกสูงกว่าอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหางตานะคะ แล้วก็จะดูสูงอีกข้างหนึ่งเนาะแล้วก็ด้านนี้หน้าก็จะดูกระยกกระชับกว่าอีกข้างหนึ่งนะคะ พวกร่องน้ำหมากร่องแก้มก็ดูฟูขึ้น ซึ่งตัว Thermage นะคะของที่คลินิก Dr.Tony นะคะ ก็จะใช้เป็นรุ่นล่าสุดเลยรุ่น FLX
ตอนนี้นะคะก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือหลังทำทันทีจะเห็นเลยว่าแบบหน้าดูยกกระชับขึ้นมากๆ แล้วก็ร่องที่แก้วแบบกังวล ก็คือดูแบบลิฟต์ขึ้นไปเลยทุกคน แล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าทำเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนด้วย ซึ่งแก้วก็รู้สึกว่าแบบหน้าตอนเนี้ยกระชับขึ้นมากๆเลยแค่หลังทำนะคะก็สำหรับใครที่อยากทำนะคะ ก็ให้มาได้ที่ Dr. Tony Medical Center เลยนะคะ บอกเลยว่าทำแล้วจะต้องประทับใจมากๆแน่นอนค่ะ แก้วนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มางาน Thermage Day นะคะ 12-17 ธันวานี้ บอกเลยว่าโปรโมชั่นคุ้มๆเยอะแน่นอนนะคะ มากันเยอะๆนะคะ